มืด วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะกดเข้าเกมรอ เมื่อไหร่จะเข้า เร็ว มันเปลืองเวลา ขออนุญาตลดเสียงลงนะครับ เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์นี่เสียงแรงมาก โอเค เราก็จะทำการเริ่มทำภารกิจ โอเคเพื่อน ลงมา มืดจังเลย ใส่ ใส่ดิ โอเค เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีข่าวดีและข่าวร้ายจะมาบอก อ่ะ เดี๋ยวเล่นก่อน เดี๋ยวค่อยบอกตอน 3 นาทีขึ้น มองไปไหนจ๊ะพ่อหนุ่ม จ๊ะเอ๋ ใครนะ เกมนี้ต้องใช้ความเงียบ ถ้าไม่เงียบแต่มันจะรู้ โอเค ขอบคุณมาก เฮ้ย ยิงเรียก ไม่เห็น ไม่เห็น มันเห็นแล้ว เห็นแล้ว ผมไม่รู้นี่หว่า ทำไมผมไม่ใช้ตั้งแต่แรก อุ้ย เชี่ย ก็คือเกมนี้ต้องเพิ่มถือโล่แล้ว แล้วก็ต้องถือปืนได้ แต่เกมนี้ถือปืนไม่ได้ ต้องแก้หน่อยนะ อันนี้ผมไม่ได้บังคับนะ ผมแค่แสดงความคิดเห็น เหมือนจะมีอะไรอยู่ในตรงนี้ ฮะ ทำไมเพื่อนเรายิงแล้ว ไปหรือยัง มันจะมีระเบิดนะ หรือแบบ ปาดก่อน ปาดก่อนได้เปรียบ มึงไม่ต้องมายอมหรอก เอ้ย ตัวไหนยิงวะ มีแต่ตีนเลยวะ เห็นแล้ว โอเค 3 นาทีแล้ว โอเค จบเกมเลย เดี๋ยวผมจะบอกว่าข่าวดี ผมว่าเอาข่าวร้ายก่อน ข่าวร้ายก็คือ ผมกำลังจะปิดช่องในไม่ช้า ภายใน 3 คลิปนี้ ผมจะปิดช่องของช่องนี้นะครับ ส่วนข่าวดีก็คือ รอดูในชุมชนว่าจะปิดช่องหรือไม่ปิดช่อง ถ้าผมบอกว่าไม่ปิดช่อง ผมก็จะทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆ แต่ถ้าผมบอกว่าปิดช่อง ก็จะพอแค่นี้ โอเค ก็จบเกมแล้ว ถ้าใครอยากโหลดเล่นก็กดได้ที่ลิงก์ ไม่มีลิงก์ ที่ เดี๋ยวผมจะเขียนชื่อไปให้พิมพ์ตามผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้